สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเรามากับเมนูกับแกล้มเลยค่ะ เอาไว้กินแกล้มกินเพลินๆเวลาเพื่อนๆตั้งวง หรือว่าเวลาดูหนังอะไรเงี้ยอยากได้อะไรแทะเพลินๆนะคะ เมนูนี้เหมาะมากๆเลย เราจะทำเป็นปลายปีกไก่ทอดนะคะ หรือว่าปีกปลายทอด ตัวไก่เนี่ยปีกไก่เนี่ยเขาจะมี3ส่วนเนาะจะมีส่วนปีกบนที่เป็นน่องไก่อันเล็กๆ แล้วก็ปีกกลางที่เป็นชิ้นแบบพวก ไก่บาร์บีคิวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่ติดกับปีกกลางก็จะเป็นปีกปลายแบบนี้นะคะ หลายๆคนรู้สึกว่าไม่ชอบเพราะว่ามันแทบจะไม่มีเนื้อเลย แต่พูดตรงๆว่าเวลาเอาไปทอดกรอบๆแล้วเนี่ยนะ มันแทะกินได้เกือบทั้งชิ้นเลยนะคะ จะมีแค่กระดูกแข็งๆ เท่านั้นเองที่เราไม่สามารถกัดแตกได้นะคะ แต่เวลาแทะเนี่ยเพลินมาก ใครที่ไม่ชอบส่วนนี้อาจจะเปลี่ยนความคิดเลยก็ได้นะคะ ถ้าได้มาลองเมนูนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะประกอบไปด้วยปีกปลายค่ะ อันนี้เราใช้ 20 ปีกนะคะ ปีกปลายหรือว่าปลายปีกนั่นแหละนะ มีแป้งค่ะ อันนี้เป็นแป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะ จริงๆเมนูนี้ถ้าใครไม่ชอบแป้งจะไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าใส่เข้าไปมันก็จะมีความกรุบกรอบแล้วก็อร่อยมากกว่านะคะ มีน้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนโต๊ะอันนี้ของเราเนี่ยเป็นช้อนโต๊ะแบบช้อนแกงอะนะเพื่อนๆ ช้อนกลางที่เอาไว้เป็นช้อนกลางตักอาหารอะนะคะ อันนี้ใส่1ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะ ล้นๆเลย แล้วก็มีงาขาวค่ะ อันนี้จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำตาลทราย1ช้อนชาค่ะ วัตถุดิบของเรามีแค่นี้เลยค่ะ ทำง่ายมากๆนะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการหมักปีกไก่กันก่อนนะคะ เราจะใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขยำนะคะ ให้น้ำตาลเนี่ยเขาละลายดีเข้ากันดีกับตัวน้ำปลานะคะ จริงๆใครจะใส่ถุงมือก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่ชอบใส่เพราะว่าไอตัวกระดูกแหลมๆของเขาเนี่ยมันจะชอบแทงให้ถุงมือมันแบบมันรั่วมันแตกนะคะ ก็ เลยไม่อยากใส่ นะทำกินเองค่ะไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าทำขายก็ถ้าให้ถูกสุขลักษณะอนามัยแล้วก็ใส่ถุงมือเนาะ พอเราขยำจนน้ำตาลทรายเนี่ยนะคะเขาละลายเข้ากันดีกับน้ำปลาแล้วเนี่ย เราก็จะหมักทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ 10 นาทีก่อนนะแล้วค่อยเอาไปใส่แป้งใส่งาแล้วค่อยเอาไปทอดกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวหมักทิ้งไว้ได้เลย ตอนนี้นะคะเราก็หมักมาประมาณ 10 นาทีแล้วนะ ก่อนที่เราจะเอาไปทอดนะคะ เราก็จะใส่แป้งลงไป แป้งมันนะคะ ไม่มีแป้งมันใช้แป้งข้าวโพดได้เหมือนกันนะคะ ใส่แป้งมันแล้วก็หยุมๆให้เขาแบบเข้ากันดีนะคะ แป้งเนี่ยมันจะไม่ทำให้น้ำปลาที่หมักอยู่กับไก่เนี่ยหนืดขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นน้ำใสๆเหลวๆเหมือนเดิมนะ อาจจะข้นขึ้นนิดหน่อยนะ พอเราขยำจนแป้งเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีกับน้ำปลานะคะ จากนั้นเราก็จะใส่งาขาวลงไป งาใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้นะ หรือว่าอยากใส่เยอะกว่านี้ก็ได้เหมือนกัน ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่เราเลย เนี่ยค่ะ ขยำเสร็จแล้วได้ประมาณนี้เราก็เตรียมเอาไว้ทอดได้เลยนะคะ ไฟที่เราใช้ทอดนะคะ จะเป็นไฟปานกลางนะคะ รอจนกว่าน้ำมันเนี่ยจะร้อนจัดแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ตัวปีกไก่ของเราลงไปทอดกันค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่ปีกไก่ของเราลงไปทอดได้เลยนะ เราจะทอดจนเขาเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลแดงแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากให้เกรียมกว่านี้นิดนึงก็ได้นะ ต้องระวังว่าน้ำปลาเนี่ยพอมันไหม้แล้วมันจะขมนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรา ตักชิ้นที่มันแดงแล้วเนี่ยนะคะ ขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของปลายปีกไก่ทอดนะคะ หรือว่าปีกปลายไก่ทอดนะ เป็นเมนูที่เหมาะเป็นกับแกล้มมากๆเลย รูปทรงอาจจะเหมือนกล้วยทอดนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะ คือจริงๆมันคือปีกไก่ที่ทอดจนกรอบแล้วนะคะ สามารถกัดกินได้แทบจะทั้งชิ้นเลยนะ เพื่อนๆกระดูกเล็กๆอ่อนๆเนี่ยกินได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำไม่นานที่สำคัญวัตถุดิบก็ ไม่ได้มีเยอะเลยนะคะ ปีกปลายที่หลาย ๆ คนไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเขานะคะ ลองเอามาทำดูนะ รับรองว่าเพื่อนๆจะติดใจแน่นอนเลยนะ สามารถเอาไปทำขายสร้างอาชีพได้เลยก็ยังได้นะคะ ซึ่งเราก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ